ปัจจุบันโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา ได้ดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียน โดยมีการนิเทศติดตามการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนของครู ในการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ ในประเด็นพัฒนาการเรียนรู้ที่มีเป้าหมายให้คนไทยเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง ได้กำหนดเป็นนโยบายการดำเนินงาน ในการขับเคลื่อนให้บรรลุตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ อีกทั้งสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยได้ดำเนินงานตามแผนการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียน ดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการงานวิจัยโรงเรียน โดยมีหัวหน้างานวิจัยสถานศึกษา และคณะกรรมการวิจัย กลุ่มสาระละ 2 คน 2. ประชุมคณะทำงานวิจัยสถานศึกษา โดยมีหัวหน้าวิจัยสถานศึกษา ประชุมชี้แจง งานวิจัยในชั้นเรียน กับคณะผู้บริหาร และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้ง 8 กลุ่มสาระ นำข้อมูลในการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนที่ได้จากการประชุม มาขยายผลให้คณะกรรมการวิจัยในแต่ละกลุ่มสาระ 3. คณะกรรมการงานวิจัยของโรงเรียนดำเนินการประชุมชี้แจงครูภายในกลุ่มสาระ โดยขยายผล ดังนี้ 3.1 คณะกรรมการทำวิจัยของโรงเรียนในแต่ละกลุ่มสาระดำเนินการประชุมชี้แจง และขยายผลหลักการทำวิจัยในชั้นเรียน พร้อมทั้งแจ้งปฏิทินการดำเนินการทำวิจัยในชั้นเรียน ของโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา ให้คณะครูภายในกลุ่มสาระได้รับทราบ 3.2 คุณครูทุกท่านดำเนินการส่งการจัดทำโครงร่างวิจัยในชั้นเรียน เพื่อตรวจสอบและดำเนินการส่งโครงร่างวิจัยในชั้นเรียน 3.3 คณะกรรมการวิจัย ตรวจสอบติดตามการส่งโครงร่างวิจัย และมีการนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ 3.4 ครูทุกท่านดำเนินการทำวิจัยตามที่ได้นำเสนอไว้ พร้อมส่งรูปเล่มที่สมบูรณ์ 3.5 คณะกรรมการทำงานวิจัยของโรงเรียน ในแต่ละกลุ่มสาระ คัดเลือกงานวิจัยดีเด่นระดับม.ต้น และม.ปลาย ระดับละ 1 คน เพื่อคัดเลือกผลงานดีเด่นในระดับสถานศึกษา ซึ่งผลงานทุกเล่มที่ผ่านการพิจารณาเป็นตัวแทนระดับกลุ่มสาระ จะได้รับเกียรติยกย่อง ชื่นชม และนำผลงานทุกเล่มเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของโรงเรียน 3.6 คณะกรรมการวิจัยสถานศึกษา คัดเลือกผลงานวิจัยในชั้นเรียนที่เป็น Best Practice ระดับโรงเรียน เพื่อรับการคัดเลือกในระดับสหวิทยาเขต 3.7 กลุ่มงานวิจัยสรุปและทำรูปเล่ม